สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทที่ หก เรื่องงบประมาณจ่ายลงทุนค่ะ ความหมายและหลักการนะคะ งบประมาณจ่ายลงทุนคือกระบวนการตัดสินใจของธุรกิจที่เกี่ยวกับการซื้อสินทรัพย์ถาวรที่สำคัญ เช่น อาคาร เครื่องจักร และอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ รวมถึงการตัดสินใจซื้อธุรกิจอื่นในลักษณะการซื้อหุ้นสามัญ หรือซื้อสินทรัพย์ของธุรกิจนั้น งบประมาณจ่ายลงทุนแสดงถึงการวางแผนของธุรกิจอย่างมีแบบแผน เกี่ยวกับเงินลงทุนที่จ่ายลงทุนในโครงการนั้นค่ะ และผลลัพธ์จากงบประมาณจ่ายลงทุน การตัดสินใจงบประมาณจ่ายลงทุนมีสองด้านค่ะ หนึ่ง เป็นการวิเคราะห์โครงการที่เกี่ยวกับการคำนวณผลตอบแทนที่คาดหวังจากโครงการ และประการที่สองนะคะ เป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับการตัดสินใจในผลตอบแทนที่ต้องการของโครงการค่ะ ความสำคัญของงบประมาณจ่ายลงทุน หนึ่ง เงินทุนจำกัด เนื่องจากธุรกิจอาจมีโครงการลงทุนหลายโครงการ ซึ่งไม่สามารถที่จะลงทุนได้หมด จึงต้องมีการพิจารณาจ่ายลงทุนในโครงการที่เหมาะสม ที่ให้ผลคุ้มค่าภายใต้วงเงินที่ธุรกิจมีอยู่จำนวนหนึ่ง สอง ระยะเวลานาน ผลกระทบของการตัดสินใจจ่ายลงทุน หรือระยะเวลาของการลงทุนในโครงการหนึ่ง มักมีระยะเวลายาวนานเกินกว่า หนึ่ง ปีค่ะ สาม เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ยอดขาย การใช้จ่ายเงินลงทุนในสินทรัพย์ถาวร จะมีผลเกี่ยวข้องไปถึงการพยากรณ์ยอดขายในอนาคต ถ้าธุรกิจไม่ซื้อเครื่องจักรหรืออาคารเพิ่ม ธุรกิจก็จะไม่สามารถไปถึงความต้องการในอนาคตได้ แต่ถ้าธุรกิจทำการลงทุนปัจจุบันมากเกินไป ก็จะเกิดกำลังการผลิตส่วนเกินที่ไม่จำเป็นค่ะ และข้อสี่นะคะ กำลังการผลิต ถ้างบประมาณถูกจัดทำอย่างระมัดระวัง จะทำให้ธุรกิจได้สินทรัพย์ถาวรที่มีคุณภาพในระยะเวลาที่เหมาะสม มาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เกิดกำลังการผลิตส่วนเกินหรือส่วนขาดขึ้น แต่ในทางตรงข้ามนะคะ ถ้างบประมาณถูกจัดทำขึ้นอย่างหละหลวม อาจทำให้ธุรกิจเกิดกำลังการผลิตที่ไม่ต้องการได้ค่ะ นโยบายเกี่ยวกับประมาณจ่ายลงทุน หนึ่ง ประมาณการความต้องการ จำนวนเงินทุนที่ต้องการสำหรับโครงการหนึ่งควรประมาณการจากข้อมูลในอดีตกาล คาดการณ์ในอนาคต และควรพิจารณาคำแนะนำที่น่าสนใจจากแผนกต่างๆในธุรกิจด้วย สอง การอนุมัติโครงการ ในการอนุมัติรายจ่ายตามปกติต้องสัมพันธ์กับขนาดของการลงทุน ยิ่งจำนวนเงินลงทุนก้อนใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งจำเป็นต้องมีการตรวจสอบมากในระดับสูงมากกว่าจำนวนเงินลงทุนในระดับก้อนเล็กค่ะ สาม ระยะเวลาในการวางแผน งบประมาณจ่ายลงทุนทำขึ้นสำหรับเวลาอย่างน้อยที่สุด หนึ่ง ปี แต่มักมีเวลามากกว่า หนึ่ง ปี คือ ห้า ปี สิบ ปี หรือ สิบห้า ปีก็ได้ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่สุดที่มีผลกระทบต่อการวางแผน คืออัตราของการเปลี่ยนแปลงในเทคโนโลยีในอุตสาหกรรม กระบวนการจัดทำงบประมาณจ่ายลงทุน หนึ่ง พิจารณาชนิดของโครงการ ชนิดของโครงการในการจัดทำงบประมาณจ่ายลงทุนมีหลายชนิด จำแนกได้เป็น ห้า ชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง การทดแทน สอง การขยายตัว สาม การกระจายความเสี่ยง สี่ วิจัยและพัฒนา และ ห้า เบ็ดเตล็ด สอง การประเมินกระแสเงินสดของโครงการ วิธีกระแสเงินสด เป็นแนวความคิดที่จำเป็นในงบประมาณจ่ายลงทุน เนื่องจากวิธีการทางบัญชีไม่เพียงพอในการคำนวณผลตอบแทน ในการตัดสินใจลงทุน เพราะวิธีการบัญชีอาจถูกจำกัดได้สองประเด็นค่ะ ประเด็นแรกนะคะ การคำนวณผลกระทบภาษี และประเด็นที่สอง การคำนวณรายได้ต่อหุ้นในอนาคตค่ะ ในส่วนของข้อมูลนี้นะคะ จะเป็นตารางแสดงถึงความแตกต่างของกระแสการไหลของเงินสดหลังภาษีค่ะ ก็จะมีข้อมูลประมาณนี้นะคะ สาม การวิเคราะห์กระแสไหลของเงินสด มีสองข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง กระแสเงินสดออกหมายถึง เงินสดที่จ่ายลงทุนในโครงการหนึ่ง ข้อสอง กระแสเงินสดเข้า หมายถึงเงินสดเข้าเพิ่มขึ้นหลังภาษีค่ะ กระแสเงินสดออก ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียภาษีเพิ่ม ซึ่งจะทำให้เงินจ่ายลงทุนในข้อหนึ่งเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ รายได้จากการประหยัดภาษี ซึ่งจะทำให้เงินลงทุนจ่ายในข้อหนึ่งลดลงค่ะ ข้อสองนะคะ กระแสเงินสดเข้า ข้อหนึ่ง รายได้ส่วนเพิ่ม เมื่อธุรกิจเข้าสู่ตลาดหนึ่ง จะทำให้ยอดขายเพิ่ม รายรับเงินสดที่เกินจากรายจ่ายเงินสด นั่นก็คือเงินสดเข้าสุทธิ ตัวอย่างเช่น ธุรกิจพยากรณ์ว่าจะมียอดขายเพิ่ม หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และมีรายจ่ายเงินสดเพิ่ม เก้าหมื่น บาท หมายความว่าเงินสดเข้าสุทธิเพิ่มขึ้นเท่ากับ สามหมื่น บาทค่ะ สอง เงินสดที่ประหยัดได้จากการดำเนินงาน ในบางครั้งโครงการลงทุนทำขึ้นเพื่อลดต้นทุนในการดำเนินงาน ธุรกิจอาจมีรายจ่ายปกติปีละ ห้าหมื่น บาท สำหรับการดำเนินงานในเครื่องจักรเครื่องหนึ่ง แต่ถ้าซื้อเครื่องจักรใหม่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท จะมีต้นทุนการดำเนินงานปีละ สี่หมื่น บาท นั่นก็คือสามารถลดต้นทุนการดำเนินงานได้ปีละ หนึ่งหมื่น บาท กล่าวได้ว่าเงินสดที่ประหยัดได้จำนวนนี้เสมือนหนึ่งเป็นเงินสดเข้าอย่างหนึ่งค่ะ สรุปได้ว่า กระแสเงินสดเข้าหมายถึง รายได้ส่วนเพิ่ม รายได้เงินสดในที่นี้มิได้หมายถึงกำไรสุทธิจากข้อมูลทางบัญชี แต่หมายถึงกำไรสุทธิบวกค่าใช้จ่าย ซึ่งไม่ได้มีการจ่ายเงินออกไปจริง เช่น ค่าเสื่อมราคารวมกัน จึงจะถือได้ว่าเป็นเงินสดเข้า หรืออาจหมายถึงการประหยัดเงินสดที่จ่ายออกไปในการดำเนินงานค่ะ ข้อ สี่ นะคะ การวิเคราะห์โครงการลงทุน สำหรับวิธีวิเคราะห์โครงการลงทุนมีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง วิธีระยะฟื้นฟู ข้อ สอง วิธีมูลค่าปัจจุบันสุทธิ ข้อ สาม วิธีผลตอบแทนภายในของโครงการ ข้อ สี่ วิธีดัชนีกำไร สี่จุดหนึ่ง ระยะเวลาฟื้นทุน เป็นการคำนวณระยะเวลาที่ธุรกิจลงทุนสินทรัพย์ถาวรไปแล้ว ได้รับผลตอบแทนกลับคืนมารวมเป็นจำนวนกี่ปี จึงจะเท่ากับเงินที่จ่ายลงทุนเริ่มแรก สูตรวิธีระยะฟื้นทุนนะคะ วิธีระยะฟื้นทุนเป็นวิธีการคำนวณได้อย่างรวดเร็ว และเป็นวิธีวิเคราะห์รายจ่ายลงทุนได้อย่างคร่าวๆ ถ้าระยะเวลาฟื้นทุนน้อยกว่าอายุของโครงการ แสดงว่าควรยอมรับโครงการนั้น แต่ถ้ามีหลายโครงการ ก็ควรเลือกโครงการที่สามารถฟื้นทุนได้อย่างรวดเร็วที่สุด จัดได้ว่าเป็นวิธีกลั่นกรองโครงการวิธีหนึ่งที่สามารถใช้ได้ แต่ก็มีข้อบกพร่องก็คือในการตัดสินใจเลือกโครงการ ไม่คำนึงถึงรายได้หลังระยะเวลาฟื้นทุน และทำให้มองข้ามโครงการที่ดี ต้องใช้ระยะเวลาฟื้นทุนนาน สี่จุดสอง วิธีมูลค่าปัจจุบันสุทธิ การคำนวณหามูลค่าปัจจุบันสุทธิ เอ็น พี วี ซึ่งเป็นผลต่างระหว่างมูลค่าปัจจุบันของผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับในอนาคต กับจำนวนเงินจ่ายลงทุนเริ่มแรกของโครงการ สูตรวิธีมูลค่าปัจจุบันสุทธินะคะ หลักการพิจารณาเลือกโครงการคือ หนึ่ง ถ้า เอ็น พี วี เป็นบวกจะยอมรับในโครงการนั้น แต่ถ้า เอ็น พี วี เป็นลบจะปฏิเสธ สี่จุดสาม อัตราผลตอบแทนภายใน เป็นอัตราผลตอบแทนของโครงการนั้นอย่างต่ำ ที่ทำให้มูลค่าปัจจุบันของผลตอบแทนทั้งหมด เท่ากับจำนวนเงินจ่ายลงทุนเริ่มแรกของโครงการ อัตราผลตอบแทนนี้จะนำมาลดค่าของผลตอบแทนในอนาคต กลับมาเป็นมูลค่าในปัจจุบัน เปรียบเทียบกับเงินจ่ายลงทุนเริ่มแรกแล้ว มูลค่าปัจจุบันสุทธิจะเท่ากับศูนย์พอดี สำหรับการตัดสินใจว่าควรยอมรับ ไอ อาร์ อาร์ ของโครงการใด มีหลักการว่า หนึ่ง จะยอมรับ ไอ อาร์ อาร์ ของโครงการที่มีค่าสูงกว่าค่าของทุน หรือจะปฏิเสธ ไอ อาร์ อาร์ ของโครงการที่มีค่าต่ำกว่าของทุนค่ะ สี่จุดสี่ วิธีดัชนีกำไร เป็นดัชนีความสามารถทำกำไรของโครงการ หรือเป็นอัตราส่วนกำไรหรือต้นทุนของโครงการ ซึ่งเป็นอัตราส่วนระหว่างมูลค่าปัจจุบันของผลตอบแทน หารด้วยเงินจ่ายลงทุนเริ่มแรกของโครงการ หลักการตัดสินใจนะคะ จะยอมรับว่าโครงการที่มีดัชนีมากกว่า หนึ่ง และจะปฏิเสธโครงการที่มีดัชนีต่ำกว่า หนึ่ง เสมอค่ะ ซึ่งหลักการตัดสินใจของวิธี พี ไอ นะคะ จะให้ผลลัพธ์เหมือนกับวิธี เอ็น พี วี ค่ะ ถ้าเป็นโครงการที่จ่ายลงทุนเท่ากัน แต่ถ้าเป็นโครงการที่จ่ายลงทุนไม่เท่ากัน พี ไอ สามารถบอกได้ว่าควรเลือกลงทุนโครงการ บี แม้เงินจ่ายลงทุนจะไม่เท่ากัน ดังนั้นวิธี พี ไอ จึงเป็นวิธีเปรียบเทียบโครงการลงทุนที่ไม่เท่ากันได้ ต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปงบประมาณจ่ายลงทุนค่ะ งบประมาณ คือการวิเคราะห์การลงทุนในสินทรัพย์ถาวร ซึ่งมีความสำคัญ เพราะธุรกิจมีเงินทุนจำกัด การลงทุนมีผลต่อในอนาคตระยะยาว เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ยอดขายและกำลังการผลิต ดังนั้นนโยบายจ่ายลงทุนต้องคำนึงถึงการประมาณการข้อมูลของโครงการ การตรวจสอบอนุมัติโครงการและปัจจัยต่างๆ ที่มีผลกระทบในการวางแผนของโครงการค่ะ ขอบคุณค่ะ